สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจแฟนข่าวทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ โครงการพาคนรักกลับบ้านนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 17 กรกฎาคม ตรงกับวันจันทร์นะครับ โครงการพาคนรักกลับบ้านนะครับ ขอขอบพระคุณแฟนเพจ ครับแฟนเพจโครงการพาคนรักกลับบ้าน แฟนข่าว Facebook ยมทูตหน้าหวานครับ ขอขอบพระคุณ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ รวมไปถึงร้านยารื่นสุข ในตลาด ท่าหลวง อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีนะครับ ที่ได้ร่วมสนับสนุน ก็จะมี ไม้ walker นะครับ ไม้ walker เพื่อให้กับทางผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรง นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะต้องพาไปดู อีกที่หนึ่งนะครับ ผู้ป่วยเขาจะอยู่อีกที่หนึ่งแต่ว่าจะอยู่ บ้านใกล้กับผู้ป่วยเคสแรกนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ ก็ทางโครงการนะครับก็ได้มอบ ข้าวสารน้ำดื่ม มีที่นอนผ้าห่ม หมอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมอบ ซอง ทุนทรัพย์ช่วยเหลือในเบื้องต้นครับ เป็นเงินของแฟนเพจทั้งหมดนะครับ เป็นเงินของพี่น้องประชาชนทั้งหมดที่ได้ร่วมสนับสนุนมาครับ มอบให้กับ เคสคุณตานะครับวัย 84 ปีนะครับ ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงคือไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย ครับ อันนี้ทางเราก็ได้ รับมอบของเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมบุญกันในครั้งนี้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกเคสหนึ่งนะครับ อีกเคสหนึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเอาไม้ walker นะครับ มีน้ำดื่มแล้วก็ข้าวสารไปมอบให้อีกครับเป็นเคส ผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรง ก็คือ ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็บ้านเป็นสังกะสีด้วย แล้วก็อยู่ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ เดี๋ยวในส่วนเรื่องเตียงนะครับ เตียงของผู้ป่วยเคสนี้นะครับ ทางพี่ก๊อฟสายบุญอินเตอร์ฝั่งจังหวัดชลบุรีเนี่ยกำลังจะนำส่งมาให้ นะครับเดี๋ยวจะต้องเอามาใช้กับที่นอน3 ฟุต นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ติดตาม กดติดตามไว้นะครับ กดติดตามเพจไว้นะครับ กดติดตาม Facebook ไว้ครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตให้ทราบ ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ เป็นคุณลุงนะครับ ป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็เป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ครับในเบื้องต้นโครงการพาคนรักกลับบ้านก็ได้มอบ ไม้ walker นะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนมาจากร้านยารื่นสุขตำบล ท่าหลวงนะครับ ในตลาดท่าหลวง มอบน้ำแพ็คมอบข้าวสาร อีกหนึ่งกระสอบนะครับ เพื่อให้ผู้ป่วย เคสนี้นะเคสนี้คุณลุงคือไม่ได้ขออะไรมากเลยนะขอแค่ต้องการได้ที่อยู่ใหม่นะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่ของหลวงนะครับ เป็น ชุมชนบ้านรถไฟ ครับ ตั้งอยู่ในตำบลชัยนารายณ์ อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โครงการของทาง เราก็ มีรับส่งผู้เสียชีวิตยากไร้ ผู้ป่วยยากไร้นะครับ มันมีโลงศพฟรีแต่งหน้าฟรีฌาปนกิจสงเคราะห์ฟรีนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือ กรณีผู้ป่วยที่แบบว่า ทางบ้านค่อนข้างที่จะ ยากไร้ไม่มีเงิน ครับ ก็ ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านครับที่ได้ร่วมสนับสนุนทุนทรัพย์ ทุกๆอย่างเลยนะครับ ที่ได้สนับสนุนทางเพจโครงการด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ในสิ่งใดที่เป็นประโยชน์นะครับ ก็ถือว่าช่วยๆกันไปนะครับ เพราะว่า บ้านเรานะครับ ค่อนข้างที่จะมีครอบครัวยากไร้นี่ค่อนข้างที่จะเยอะครับ แล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ ครอบครัวเลยที่เขา เข้าไม่ถึงโซเชียลนะครับ เข้าไม่ถึงโซเชียลแล้ว ทำให้การ เข้าช่วยเหลือเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปไม่ได้เลย นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม
ถ้าเลือดเนื้อในกายมันช่วยเหลือคนได้ ก็พร้อมยอมสละมัน
นะครับ ก็คือไม้ walker นะครับ ไม้ walker ที่ได้รับบริจาคมานะครับ ก็ได้ใช้ประโยชน์จริงๆครับ ได้ใช้ประโยชน์จริงๆ เพราะว่าลุงจะต้อง คอยเอาไว้เดินเข้าห้องน้ำนะห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ นะครับขอบพระคุณมากๆครับ ขอบพระคุณจริงๆครับ ขอบพระคุณจากใจครับ ขอบพระคุณจากใจจริงๆ ที่ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ครับ คืออย่างน้อยๆลุงเขามีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก ครับ แกก็ช่วยเหลือตัวเอง พอได้อยู่ นะครับ
แล้วพอดีเลยแกได้ไม้นี่แกจะได้แบบว่าเดินออกมาข้างนอกได้
นะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับ